สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สนธิรัตน์ชง มาตรการบรรเทาน้ำมันแพง ชี้ต้องปรับลดราคาหน้าโรงกลั่นทันที สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ที่ทำการพรรคสร้างอนาคตไทย นำโดยนายอุตตม สาวนายน หัวหน้าพรรค นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ เลขาธิการพรรค นายสันติกิรนันท์ กรรมการบริหารพรรค นายนฤทธิ์ เชยกลิ่น โฆษกพรรค ร่วมแถลงข่าวถึงมาตรการการแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพง เพื่อลดผลกระทบต่อค่าครองชีพประชาชน และการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมีความผันผวนในระดับสูงจากผลกระทบสงครามรัสเซียและยูเครน นายสนธิรัตน์กล่าวว่าพรรคมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ราคาน้ำมันแพงที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในขณะนี้ ตนในฐานะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมองว่ายังมีแนวทางที่สามารถบริหารต้นทุนราคาน้ำมันให้ถูกลงเพื่อลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนได้ โดยได้เคยทำมาแล้วสมัยตนเป็นรัฐมนตรี แนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องมีทั้งมาตรการแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วนและการแก้ปัญหาในเชิงรุกในระยะยาวให้ครอบคลุมสำหรับมาตรการระยะเร่งด่วนที่สามารถทำได้และต้องทำทันทีคือการลดราคาหน้าโรงกลั่นลงโดยทบทวนการอ้างอิงราคาหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์ชั่วคราวด้วยการหักค่า เอฟ ไอ แอล ได้แก่ค่าขนส่งประกันภัยและค่าความสูญเสียออกในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตแบบนี้ที่สามารถทำได้และต้องทำทันที นายสนธิรัตน์กล่าวว่าส่วนการแก้ปัญหาเชิงรุกระยะยาวแนวทางสำคัญคือ หนึ่ง การพิจารณาเพดานค่าการกลั่นให้มีความเป็นธรรมทั้งต่อประชาชนผู้บริโภคและผู้ประกอบการโรงกลั่นโดยพิจารณาในส่วนของค่าพรีเมียมและค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยืดหยุ่นได้ซึ่งตรงนี้รัฐต้องเป็นเจ้าภาพเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน สอง การหาแหล่งพลังงานราคาถูกในต่างประเทศเพิ่มเติมและ สาม การสร้างยุทธศาสตร์พลังงานระยะยาวสองแนวทาง คือ หนึ่ง การวางแผนสำรองน้ำมันในภาวะวิกฤต ซึ่งเป็นแผนที่ใช้รองรับช่วงที่เกิดวิกฤต โดยสามารถดำเนินการในช่วงที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมีราคาถูกลง เพื่อสำรองใช้เมื่อเกิดวิกฤต นอกเหนือจากการใช้เพียงกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบันเพียงอย่างเดียว และ สอง การหันมาใช้ภาษีคาร์บอนที่สามารถนำมาปรับใช้ร่วมกับภาษีสรรพสามิตเพื่อนำเงินภาษีนี้มาใช้ส่งเสริมการลงทุนในพลังงานทางเลือก ซึ่งพรรคมีนโยบายการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ ซึ่งจะลดการพึ่งพิงพลังงานจากปิโตรเลียมลง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ